ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับพร้อมด้วยปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมกันนะครับลงนามคำสั่งทางปกครอง เพื่อเรียกค่าเสียหายจากโครงการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ หรือว่า จีทูจี นะครับมูลค่ารวมกันกว่า 20,000 ล้านบาท เพื่อที่จะเรียกเก็บค่าเสียหายนะครับกับอดีตนักการเมืองและข้าราชการรวมทั้งหมด 6 คน คือหลังจากลงนามคำสั่งทางปกครองไปแล้วนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็จะ ส่งคำสั่งเนี่ยไปถึงทั้ง 6 คนนะครับเพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายภายใน 30 วัน ส่วนถ้าทั้ง 6 คนนั้นไม่เห็นด้วยก็สามารถที่จะไปอุทธรณ์ต่อศาลปกครองกลางได้ แต่ถ้าเมื่อครบกำหนด 30 วันแล้วนะครับหากยังไม่ดำเนินการใดๆกระทรวงพาณิชย์ก็จะแจ้งเตือนให้มาชดใช้ค่าเสียหายภายใน 15 วัน ถ้ายังไม่ดำเนินการอีกนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยึดทรัพย์ของกรมบังคับคดีนะครับส่วนการเรียกค่าเสียหายกับข้าราชการและนักการเมืองทั้ง 6 คนนะครับก็มีในส่วนของคุณบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับมูลค่าความเสียหายที่ถูกเรียกให้ชดใช้ 1,770 ล้านบาท คุณภูมิ สารผลนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ 2,300 ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ก็มี ของข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำอีก 4 คนก็จะถูกเรียกเก็บค่าเสียหายอีกคนละ 4,000 ล้านบาทนะครับรายละเอียดเองก็ตามที่ปรากฏที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอตามกราฟิกที่ขึ้นนะครับมูลค่าความเสียหายทั้งหมดที่ถูกเรียกเก็บทั้ง 6 คนรวมกัน 20,000 ล้านบาทเมื่อวานนี้เองนะครับในฝั่งของคุณบุญทรงนะครับก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวคุณบุญทรงบอกแบบนี้นะครับว่าคดีนี้ยังอยู่ในชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยืนยันว่าการระบายข้าวชอบด้วยกฎหมายการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายถือว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าคดีเองก็ยังอยู่ในชั้นศาลรวมทั้งความเสียหายก็ไม่ชัดเจนว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าและยังบอกด้วยนะครับว่าคำสั่งยึดทรัพย์ไม่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเป็นการล้มล้างทางการเมืองแล้วก็บอกว่าตัวเองก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องจนกว่าจะถึงที่สุดครับ